Purchase Funnel กฎการซื้อที่นักการตลาดออนไลน์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YooAcademy นะครับ สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆให้แม่งโคตรยากนะครับ เพราะทุกความสำเร็จมันไม่ง่าย วันนี้นะครับก็ยังอยู่ใน The Series ที่ชื่อว่า Digital Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ผมจะถ่ายทอดความรู้ในส่วนของโลก Digital Marketing ให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจกันนะครับ ในมุมมองและประสบการณ์ที่ผมมี นักการตลาดในโลกออนไลน์ต้องรู้เรื่องของ Purchase Funnel หรือกฎการซื้อของผู้บริโภคครับ Purchase Funnel พูดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ากรวยของการซื้อกรวยนะครับ ปากมันจะกว้างก่อนแล้วค่อยแคบลงเรื่อยๆ ทำไมถึงปากกว้างแล้วค่อยๆแคบมา เพราะอะไรฮะ การที่คนคนหนึ่งจะซื้อของเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ตัดสินใจซื้อเลย มันต้องผ่าน stage หรือขั้นตอนที่เป็นระบบก่อนนะครับ เราเรียกว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยนะครับ มันมีขั้นมีตอน เราไม่ใช่ว่าเราจะตัดสินใจซื้อของอย่างใดอย่างหนึ่งโดยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นักการตลาดในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ หรือ Digital Marketing เนี่ยจำเป็นที่ต้องรู้ว่าก่อนที่คนจะตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่นะครับ แล้วเขามีขั้นตอนในการคิดหรือกระบวนการในการคิดจนกว่าที่เขาจะตัดสินใจซื้อสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นอย่างไร ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าก่อนที่คนจะซื้อเนี่ยนะครับ คนต้องรู้จักก่อน ในที่นี้เราเรียกว่า awareness นะครับ หรือเราจะต้องทำให้สินค้าของเราได้รับการรับรู้หรือมองเห็นก่อนนะครับ ทุกวันนี้นะครับเราจะรับรู้สินค้าเนี่ยผ่านอะไรบ้าง ก็ผ่านโปสเตอร์ โบชัว บิลบอร์ด นะครับ หรือทีวีนะครับ ถ้าในโลกยุคใหม่นะครับ เราก็จะเห็นผ่านฟีดของโทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะฮะ หรือสื่อสารเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อ่า อันนี้ก็จะทำให้เรานะรับรู้ เราเข้าเซเว่นเนี่ยนะครับ ถ้าสินค้าอะไรที่ไม่เคยเตะตา แล้วอยู่ๆเราไปเจอเนี่ยนะครับ เราแค่เหลียวๆ แล้วก็เห็นละ เราเรียกว่ารับรู้ละ แต่กว่าที่เราจะจับต้องสินค้าตัวนั้นได้เนี่ย ใช้เวลานะ ผมเรียกว่าใช้เวลาเลย ผมอาจจะต้องเห็นดารามาถือนะครับ อันนี้เริ่มสะดุดใจละ เริ่มอยู่ใน Top of Mind ของผมละ แต่ถ้าเมื่อไหร่สินค้ายังไม่อยู่ในใจ เอาจริงๆ ต่อให้เดินผ่านไปผ่านมารับรู้แค่ไหน ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ผมซื้อได้นะ แต่ stage แรกครับ ถ้าคุณจะทำสินค้านะครับ อะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องให้ผู้คนรับรู้สินค้าคุณก่อนนะครับ อ่า เราเรียกว่า awareness ในการสร้าง awareness ในในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ เครื่องมือที่ดีนะครับ แล้วทำให้กระตุ้นการรับรู้ของคนเนี่ยได้ง่ายก็คือโซเชียลมีเดียครับ โซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเป็น emotional นะครับ เพราะเรากระตุ้นผ่านความรู้สึก ผ่านการ engagement ของผู้คนนะครับ ถ้ามีผู้คนกดไลค์กดแชร์กันโอ้โห เราเริ่มรู้สึกว่าสินค้านี้โอเคละนะฮะ เราเริ่มสะดุดตาละนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้น awareness เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ ให้เห็นผ่านตรงผ่านตาไปเยอะๆ อันเนี้ยก็จะดี อันนี้คือในแง่ของการรับรู้นะ นั้นสื่อที่เหมาะสมในการสร้างความรับรู้ก็คือโซเชียลมีเดีย stage ต่อมานะครับ หลังจากที่รับรู้แล้ว เราเริ่มอยากจะศึกษารายละเอียดของสินค้าแล้วนะครับ เราเรียก stage ต่อมาของ Purchase Funnel ว่า consideration อ่า การพิจารณาแล้วนะ การลงรายละเอียดแล้วนะ นะครับ การลงรายละเอียดละอ่าเวลาเขาลงรายละเอียดเนี่ยนะครับ เขาลงรายละเอียดยังไงนะครับ ผู้บริโภคหรือกลุ่ม audience ที่เป็นกลุ่มที่มี potential หรือมีอนาคตนะฮะ เขาก็จะเริ่มศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อ่า ผ่านการเข้าไป search ในโลกออนไลน์ครับ search ในที่นี้เขาก็เริ่มไปหาข้อมูลผลิตภัณฑ์แล้วนะ อ่า เข้าไปพันทิปบ้าง เข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทบ้าง เข้าไปดูเปรียบเทียบกันบ้างนะครับ ในช่องทางนะครับที่เขาสามารถหาข้อมูลได้ทางโลกอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ขั้นตอน stage ต่อมาเนี่ยนะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนจากการรับรู้ให้เป็นความสนใจในแง่ออนไลน์เนี่ยนะครับ คุณจะต้องทำรายละเอียดนะครับ เข้าไปในนะครับสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ โดยมากนะครับเราจะใช้ตัวเว็บไซต์ หรือไม่ก็ seeding เข้าไปนะครับ ให้เรามีตัวตนอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ อันนี้คือ consideration นะครับ Stage ต่อมา เราจะต้องทำให้คนสนใจ นะครับ หรือ interest จากแรกสุดนะครับ รับรู้ awareness ต่อมาคือ consideration ถูกไหมฮะ ก็คือการพิจารณาผลิตภัณฑ์ นะ ลงรายละเอียดกับผลิตภัณฑ์ละ stage ที่สามนะครับ ก่อนที่จะซื้อเขาจะทำให้ผู้คนเนี่ยมีความสนใจหรือ interest กับสินค้าของเรา อ่า ตอนนี้นะครับ สินค้ามันจะเริ่มลงลึก และก็เร้าใจมากขึ้นนะครับ ในลักษณะของการทำอย่างไรก็ตามให้คนเนี่ยนะครับ เข้ามาตัดสินใจซื้อกับสิ่งที่เขาเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นให้ได้ นั่นก็คือนะครับ การจัดแพ็กเกจต่างๆ การจัดโปรโมชั่น การทำแคมเปญต่างๆใน โลกออนไลน์นะครับ เพื่อดึงดูดความ สนใจของเขาที่เขา กำลังจะพิจารณาสินค้ากำลังจะซื้อเนี่ย เปลี่ยนมาเป็น interest หรือเปลี่ยนมาเป็นความสนใจ ที่เขาอยากจะ ได้สินค้าของเราเอาไปใช้ครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย interest ในที่นี้นะครับ ผมจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นลูกค้า คุณอาจจะต้องทำแคมเปญสื่อสารในเรื่องการตลาดต่างๆ ให้สนใจและตัดสินใจ ที่จะซื้อสินค้าของคุณ อ่า และสุดท้ายนะครับ ก็เข้ามาสู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจซื้อละ นะครับ เราจะเรียกว่าการ action นะครับ ใน stage สุดท้าย การ action ในที่นี้นะครับ เขาจะนำข้อมูลนะฮะ ลูกค้าของคุณเนี่ยจะนำข้อมูลทั้งหมด ที่เขาได้ผ่านช่องทางออนไลน์ มาตัดสินใจ ในที่นี้นะครับ เขาจะเริ่มมีการเปรียบเทียบทางด้านราคาละ อย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ท่านเนี่ยไม่หลุดจาก กรอบในการทำธุรกิจในโลกออนไลน์ก็คือเรื่องของตลาดที่เขาเปรียบเทียบกันในโลกออนไลน์เยอะๆเนี่ยก็คือ Marketplace นะครับ Marketplace ก็ง่ายๆคือ Shopee Lazada เนี่ยแหละ นะครับ อ่าเขาจะเริ่มนะครับเอาราคาเนี่ยมาเปรียบเทียบละ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาจะตัดสินใจซื้อ กับช่องทางที่ให้ผลประโยชน์ หรือความคุ้มค่ากับเขา มากที่สุด นะครับ อ่าทางใดทางหนึ่งเนอะ ถ้าเขาเจอที่ Facebook นะครับ เขา อาจจะยังไม่ซื้อถูกไหม เขาอาจจะไป นะครับศึกษาหาข้อมูลเราในพันทิป พอ เริ่มเห็นละผู้คนเขาพูดกับเราอย่างไรนะครับ เริ่มพิจารณาและ เขาก็อาจจะเข้าไปยังเว็บไซต์ของเราเพื่อไปดูรายละเอียดของสินค้า นะครับอ่า สินค้าเราก็เริ่มอยู่ในใจเขาละ ประกอบกับว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ เราเริ่มมีการลดแลกแจกแถมกันนะครับ หรือตอกย้ำโฆษณา นะครับ ให้เขาสนใจ นะครับ เราจะเรียกว่าเราดึงดูดให้เขา interest กับเรา และสุดท้ายนะครับ การตัดสินใจซื้อลูกค้าจะต้องเปรียบเทียบในเรื่องของราคา นะครับ ถ้าเรามี นะครับช่องทางการจัดจำหน่ายหลายๆช่องทางอยู่ในมือ นะครับ ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจซื้อหรือผู้คนในออนไลน์จะตัดสินใจซื้อผ่านช่องทางไหนก็แล้วแต่ เรามี Channel รองรับไว้หมด มันก็ทำให้เรามีโอกาสในการขายมากขึ้นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะฮะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อผ่านช่องทางที่เรามีครับ ลูกค้าจะซื้อผ่าน ช่องทางที่เขาได้ประโยชน์มากที่สุด อ่า เนี่ยแหละครับ คือ Purchase Funnel อ่ะ ทบทวนนิดนึงนะครับ Purchase Funnel ประกอบด้วยอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเราจะต้องกระตุ้นให้คนรู้จักสินค้าที่เราจะขายก่อน นะฮะ อ่า ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะต้องทำให้คนเนี่ยพิจารณา นะครับ สินค้าและบริการของเราผ่าน รายละเอียดเชิงข้อมูล นะครับ ความลึกของข้อมูลเราต้องมี อ่า ขั้นที่สามนะครับ การ interest หรือการทำให้คนเนี่ยสนใจ เราต้องมีตัวกระตุ้น นะครับ ที่ทำให้คนเนี่ย เปลี่ยนจาก พิจารณามาเป็น ให้ความสนใจและสำคัญกับเรา นะ อาจจะผ่านแคมเปญต่างๆ อาจจะผ่านการ ตอกย้ำโฆษณาหรือ remarketing ก็ได้ และสุดท้ายนะครับ การ action ลูกค้าจะ action หรือซื้อของเราทางไหนก็เรื่องของเขา แต่ถ้าเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายทุกช่องทาง มันคือโอกาสในการขายของของเราครับ อ่ะ และนี่ครับคือ Purchase Funnel ที่นักการตลาดในโลกออนไลน์ต้องรู้ แล้วคุณล่ะ นะครับ ได้ทำการตลาดในโลกออนไลน์ ครบถ้วนตาม Purchase Funnel แล้วหรือยัง เราลองพิจารณากันครับ แล้วคุณจะนะครับมีที่ยืนในโลกใบนี้นะครับ ในโลก Digital Marketing ครับ แล้วติดตามกันใน อี พี ต่อไปครับ